กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนนะครับสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวเน้นนะครับอย่างทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับถึงแม้ว่าไม่กินเต็มเรากินครึ่งเราก็ยังภูมิใจนะ สำหรับวันนี้จัดมาให้หนึ่งตัวเน้นๆเลยนะครับวันนี้น่าจะไม่ทันเพราะว่า น่าจะ ให้ให้ข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับก็คู่นี้นะครับเป็นคู่ตีสองครึ่งก็จะเป็นลัดพัดมาร์นะครับที่เจอกับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้เรอัลมาดริดนะครับเปิดแฮนดิแคปมาที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับ เขาเคยเจอมาสามนัดในในรายการนะครับในฤดูกาลก่อนด้วยก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ชนะมาทั้งสามนัดด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลัดพัดมาร์นะครับสามนัดหลังสุดนี่เขายังไม่ชนะใครมาเลยนะครับเป็นการที่แพ้หนึ่งล่าสุดที่ไปแพ้เลกาเนสมานะครับ สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันแล้วก็เป็นเสมอสองเกมส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ เกมเยือนนี่ห้านัดหลังสุดนี่ก็เหมือนกันนะครับยังไม่แพ้ใครมาเลยนะแต่ว่าเป็นการที่เสมอมาซะส่วนใหญ่นะครับล่าสุดไปเสมอมายองก้ามานะครับแต่ว่าวันนี้จะเชื่อใจได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเจ้าบ้านนะครับก็ วันนี้ก็จัดทัพมาสู้เลยนะครับก็ในระบบ สี่ สาม สาม นะครับนำโดยทางด้านของทางด้านของ มาวินปาร์คนะครับแล้วก็ทางด้านของอันเบโด แล้วก็ โอโอลิเวียนะครับโอลิเวียแม็กเบอร์นี่นะครับแล้วก็ทางด้านของทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ก็ทางด้านของดาวินนะครับแล้วก็ เอ เอดูอาโดนะครับก็สองตัวนี้นะครับก็วันนี้ยังไม่พร้อมใช้งานนะครับเจ็บพักยาวๆไปเลยแต่ว่าทางด้านของแฟรองนะครับแม็กดี้นี่แบ็กซ้ายนะครับตัวหลักก็พ้นโทษกลับมา ใช้งานได้ตามปกตินะครับทางด้านของจู จูดเบอร์ริงแฮมนะครับก็ที่ มีอาการบาดเจ็บนะครับก็หายจากอาการบาดเจ็บนะครับก็น่าจะกลับมาต้องรอเช็คฟิตดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับวันนี้สามประสานแนวหน้าของเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีทางด้านของ บาฮิมดิอาสนะครับแล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็เป็นความหวังของทีมทางด้านของเรอัลมาดริดเลยวันนี้เชื่อว่าสามประสานแนวหน้าของเรอัลมาดริดนะครับไม่น่าพลาดเลยวันนี้น่าจะทำประตูได้นะครับน่าจะขาดนะวันนี้นะครับมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนหนึ่งเม็ดแต่ว่าเม็ดที่สองเราต้องลุ้นเอานะแต่ว่าวันนี้เชื่อใจนะครับเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะครับถึงแม้ว่าเกมแรกที่ไปเสมอทางด้านของอ่าอะไรนะเลกาเนสป่ะ น่าจะจำไม่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเกมแรกเขาอ่าไม่ใช่ไปเสมอมายองก้านะครับแต่ว่าก็เกมต่อมานะครับก็ทำให้อ่าว่าเชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นได้มากขึ้นนะครับวันนี้จัดไปเลยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ